ดูพริกดูชิ้นหมูค่ะ ว่าชะนีหิวข้าวแล้วมากินโชว์ดีกว่า อืม อือหือ มีดบ้านเราน่ากลัวนะจ๊ะ คืออะไรวะ อีหยังวะ ไม่ได้วะ เค็ม ร้อน สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่เมืองไทยนะคะ ตอนนี้ไอก็กลับไทยมาคนเดียว ซึ่งอยู่มาเนี่ยจะครบสองเดือนแล้ว เนื่องด้วยจากเหตุการณ์เจ้าโควิด สิบเก้า นั่นเองนะคะ แล้วไอก็กักตัวครบ สิบสี่ วัน น่าจะกักมามากกว่า สิบสี่ วันแล้วค่ะ อยู่บ้านมาจะ สอง เดือนแล้ว ออกไปบ่อยที่สุดเนี่ยก็น่าจะเป็นเซเว่น ตั้งแต่ไปอยู่อเมริกามา แปด ปีนะคะ แล้วเข้าไปในเซเว่นเนี่ยก็รู้ได้เลยว่าเซเว่นมีการเปลี่ยนแปลงไปมาก มีกระทะทำอาหารด้วย มีร้านกาแฟข้างในทำ coffee ด้วย แล้วก็มีเบอร์เกอร์ มีของกิน มีขนมต่างๆมากมายเนี่ยที่เราเอ้ยไม่เคยเห็นมาก่อน พี่ๆคนไทยไกลบ้านทั้งหลายที่คิดถึงเซเว่นเหมือนกัน มาดูกันนะคะว่าของแต่ละอย่างเนี่ยมันปังหรือมันอีหยังวะ ตามไปดูไปชิมกันเลยดีกว่าปะอย่างแรกนะคะก็คือเจ้าข้าวพะแนงไข่เจียวนั่นเอง อันนี้มีน้าข้างบ้านแนะนำมาว่าอร่อยมากให้ลอง อื้อหือ เหมือนพะแนงหน้าโรงเรียนเลยอะ มันไม่เผ็ดมากและกลิ่นกะทิเนี่ยก็แบบว่าคือเป็นกลิ่นกะทิจริงๆอ่ะไม่เหมือนไม่เหมือนของที่ผ่านไมโครเวฟมา อืมเซเว่นทำได้ดีมากค่ะอันนี้ หมดแล้วอะขออีกอันได้ไหม เกี๊ยวกุ้งทั้งตัวรสต้มยำตรา CP อันนี้นะคะบอกเลยว่าปังเพราะว่าตั้งแต่กลับมาเนี่ยได้กินไปหลายอันแล้วอร่อยมาก อือหือ ต้มยำคือถึงขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูด กุ้งก็ยังเด้งดึงอยู่เลยจ้า หืม น้ำมูกไหล ไส้กรอกรสทอดมันตา Easy Taste ขอชิมก่อนว่าจะกินไม่หมด อืม ได้อยู่เด้อ มันมีกลิ่นทอดมันแต่มันก็แบบไม่ได้แรงเท่ากินทอดมันปลาหน้าโรงเรียน ดูนะคะ ข้างในมันมีมีพริกมีแบบมีเครื่องเหมือนเครื่องทอดมัน แต่แอบอยากให้เผ็ดกว่านี้เนาะ แล้วก็ ขอเครื่องเคียงด้วยได้ปะ <laughs> ถือว่าปังอยู่ โมจิ mango โยเกิร์ต mango โยเกิร์ตของพี่ก็ไปแล้วจ้า น่าจะสู้แดดเมืองไทยไม่ไหว อืม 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 mango มากมาก มันเป็นมะม่วงแบบมะม่วงสุกๆ หวานๆ แล้วก็อมเปรี้ยวนิดนึงอ่ะ ใช่ มี texture ของลูกมะม่วงด้วยนะคะ ของเนื้อมะม่วง ถ้าคนที่ชอบมะม่วงน่าจะชอบมากเลย สปาเกตตี้ขี้เมาหมูนะคะ ดู ดูพริก ดูชิ้นหมูค่ะ เน้นๆ อืม อือหือ อือหือ คือดีมากอะเหมือนกินอาหารเหมือนกินอาหารที่ทำสดๆจากข้างทางจริงๆ ดูเครื่องนะคะ พริกข่าตะไคร้ใบมะกรูด โอ้โห เน้นๆ ล้างปากกันด้วยแฟนต้า What the Fruit Dark ให้สุดหยุดที่ลิ้นดำนะคะ อันนี้ก็มาทายกันว่าเหมือนเขาออกมาว่าให้ทายว่าเป็นรสอะไร สีดำเหมือนน้ำองุ่น ดำดำม่วงม่วง อ่า เฮ้ย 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 ไม่รู้อ่ะ จะว่าองุ่นก็ ออกแนวเบอร์รี่เบอร์รี่องุ่นองุ่นอ่ะ ขออีกรอบ เบอร์เกอร์ข้าวเหนียวลาบแซ่บ อันนี้นี่ที่จริงจำได้ว่ามันมีตั้งแต่ตอนอายุมหาลัยแล้วก่อนจะไปอเมริกาแต่ว่าไม่เคยลอง ขอเปิดดูก่อนนะคะ ก็เป็นข้าวเหนียวแล้วก็มีก้อนลาบแหม่ๆเอาไว้ อืม ถือว่าเขาทำถือว่าเขาทำถึงเครื่องลาบข้าวเหนียวมากเลยนะ โอเคข้าวเหนียวอาจจะแข็งนิดๆผ่านไมโครเวฟมา แต่ตัวลาบข้างในเนี่ยรสชาติเหมือนแม่ทำให้กินเลย อืม ถ้าคิดว่ามันเป็น snack ถือว่าเป็น snack ที่ดีเลยทีเดียว แต่ถ้าจะกินเป็นมื้ออาหารนะคะ ยังไงก็ขออุดหนุน ร้านลาบปากซอยดีกว่า มาต่อกันที่ของหวาน of the day นะคะโมจิชูครีม แป้งเนียนนุ่มหนึบสไตล์ญี่ปุ่น อันนี้เนี่ยไม่ไม่เคยเห็นบอกเลยว่าไม่เคยเห็นจริงๆ เอาจากสัมผัสมือก่อนนะคะ คือนุ่มมากแล้วก็เย็นเนื่องจากเราแช่ตู้เย็นมา คาดว่าต้องเด็ด ลองกินเลยดีกว่า อือหือ บอกแล้วว่าปังปังปังรสชาติเหมือนเอแคร์อะข้างไส้ข้างในเหมือนเอแคร์แต่ว่านุ่มกว่าไม่หวานแบบไม่หวานมาก ไม่ไม่หวานขึ้นตาไอชอบของหวานแต่ว่าชอบแบบว่านัวนัวมีกลิ่นครีมครีมหืมรู้สึกภูมิใจในตัวเองมากนะคะ ตั้งแต่หยิบของมายังไม่เจออะไรที่ไม่ชอบเลย คำสุดท้ายแล้ว ไป ดีเวอร์ ต่อไปก็มาลองขนมบ้างนะคะ Testo Signature Spicy มันฝรั่งแท้ทอดกรอบผสมไข่เค็มชนิดแผ่นวาฟเฟิลรส spicy เป็นแผ่นวาฟเฟิล อืม คือบอกเลยว่า ไม่ต้องอ่านซองก็ยังรู้ว่าเป็นว่าเป็นไข่เค็มอ่ะกลิ่นไข่แดงนี่เตะจมูกก่อนเอาเข้าปากอีก มันได้ลดความลดความหยาบหยาบของไข่แดงมีความเผ็ด เออหอม ต่อค่ะยังอยู่กันที่ Testo Signature รสรสพริกหม่าล่าเสฉวนมันฝรั่งแท้ทอดกรอบรสพริกทอดชนิดแผ่นเรียบรสพริกหม่าล่าเสฉวน จะเป็นอย่างไร อือหืออืม หม่าล่ามาก อารมณ์แบบว่าเหมือนกินเหมือนกินพริกทอดแต่ว่าไม่แรงเท่าพริกทอดอ่ะ หืม เชื่อเลยว่าถ้าฝรั่งที่กินเผ็ดไม่ได้เนี่ย ไม่น่ารอด ด้วยความที่กลิ่นของมันแรงมากแล้วมันก็มีความเผ็ดด้วยแล้วยิ่งกลิ่นเนี่ยแค่ทำให้เผ็ดคือมันเผ็ดทั้งปากเผ็ดทั้งจมูก อืมอร่อยมากเลย อืมไอติมรส say cheese รสครีมชีสไอศครีมนะคะ ถ้าไอไม่ได้มองกล้องขอโทษด้วยนะคะเพราะว่าตอนนี้ใช้มือถือ iPhone ถ่ายแล้วว่ามันมันติดกับการมองจอมากกว่า นี่นะคะการที่ไอติมละลายเนี่ยชีสก็ทะลักออกมาข้างนอก เนื้อเป็นเนื้อสีขาวนุ่มๆแล้วก็มีไส้ชีสสีเหลืองๆข้างในนะคะ มันออกเค็มๆรสชาติเหมือนไอไอลูกอมคูก้าตอนเด็กๆอะลูกอมรสนมคูก้าที่มันเคี้ยวได้หนึบๆอะเหมือนเลย อืมเหมือนกินคูก้าเย็นๆแบบไอติมครีมครีมมันๆเค็มๆอะ ส่วนตัวไอก็ชอบแหละ แต่ น่าจะกินได้แค่แท่งเดียวถ้ากินสองแท่งน่าจะแอบเลี่ยน ต่อกันที่แซนด์วิชอบร้อนนะคะแซนด์วิชครัวซอง double แฮมชีสแซนด์วิชแฮมชีสเนี่ยมันก็เป็นตัวตัวชูโรงของแซนด์วิชอบร้อนของเซเว่นแล้วใช่ไหมแต่อันนี้เป็น double แฮมชีสเป็นแซนด์วิชครัวซองด้วยมากับซอสศรีราชา mayo มันก็น่าจะพิเศษกว่าแบบปกติที่เคยกินกันตอนสมัยเรียนเนาะขอแหวกให้ดูก่อนแล้วกันนะคะอันนี้ spicy mayo อยู่ข้างในมีแฮมอ๋อแฮมแฮมสองแผ่น แล้วก็ชีสก็น่าจะสองแผ่นเหมือนกัน อืม มันจะมีความเค็มๆถ้าใครที่ชอบแซนด์วิชแบบเค็มๆเผ็ดๆนิดหน่อยน่าจะชอบอันนี้ ศรีราชา mayo จะเปรี้ยวๆแล้วก็มีความเผ็ดนิดเดียวนิดเดียวเท่านั้นเหมือนซอสพริกมาต่อกันที่ราเมงเบอร์เกอร์หมูชีสนะคะบอกเลยว่าอันนี้เป็นอันเดียวที่ซื้อมา ด้วยความที่ไม่อยากกินแต่อยากลองเพราะว่ามันจะอร่อยได้ยังไงอ่ะเอามาม่ามาทำแทนขนมปังแล้วก็เป็นหมูแล้วก็ชีสดูความเยิ้มโอเคโอเค รู้สึกไหมว่ามันมีความเยินๆนิดนึงเนาะอีหยังวะ ขอหั่นครึ่งแล้วกันค่ะเพราะว่าอยากลองชิมแค่คำเดียวอือหือมีดบ้านเราน่ากลัวนะจ๊ะ อืม รู้สึกว่ามันมีรสมาม่าด้วย เพราะฉะนั้นขอกินแต่ตัวมาม่าแล้วกัน อืม ชัดเลยค่ะ เขาปรุงรสมาด้วย เหมือนเป็นมาม่าที่แช่อยู่ในน้ำมาแล้ว เป็นน้ำรสหมูสับ แล้วก็เอามาจับเป็นก้อนๆ อืม ก็ไม่แย่นะ เหมือนกินมาม่าหมูสับที่มันแห้งๆแล้วอืดๆแล้วอะแล้วก็ใส่ชีสใส่หมูเข้าไปด้วย
ต่อกันที่เจ้าคองแคงอัญชันกะทิสดสูตรโบราณกะทิเข้มข้นนะคะ เอามีมะพร้าวด้วยเด้อ อ่ะ หน้าตาเหมือนหน้าตาเหมือนตามตลาดนัดอยู่ใช้ได้ถือว่าสวยเลย หน้าตามาตรฐานดีมาก ต้องลองกินรสชาติ
อืม อร่อยมาก กะทิไม่หวานแบบที่ชอบ เค็มเข้มข้นเหมือนที่เขาพูดจริงๆ มีความเค็มๆนิดนึง ให้งามาเยอะมากจ้า ตัวคลองแคลงก็ดี เหนียวหนึบแต่ไม่เหนียวมาก หืม ต่อกันที่เอแคลร์ครีมนมสดนะคะ อันนี้เห็นใครๆหลายคนแนะนำมาว่าต้องกิน ซึ่งบอกเลยว่าปังจ้า อันเนี้ยประมาณถาดที่สี่ได้แล้วตั้งแต่อายกลับมาอยู่ที่ไทย อือหือ อือหือ นุ่ม อ่อน ละมุน หวาน ใช้คำว่าอะไรอีกดีอ่ะ คือดีอ่ะ ดีอ่ะ เกี๊ยวลุยสวนหมูผสมไก่ตา CP มีน้ำจิ้มในซองนะคะ อุ่น สี่สิบห้า นาทีก่อนอุ่นเอาน้ำจิ้มออกด้วย หืม คือตอนแรกกินเข้าไปเฉยๆ รู้สึกเหมือนเกี๊ยวซ่า รู้สึกเหมือนว่าเฮ้ย ไม่เห็นได้รสชาติอะไรเลย แล้วพอไส้มันเข้าปาก ลุยสวนอะมันคือมันมันคือมันมีกลิ่นของผักอะไรก็ไม่รู้ว่า มิ้นท์ใบมิ้นท์หรือเปล่า มันแบบตีเข้าจมูกแรงมาก พอกัดไปเต็มๆเนี่ยคืออร่อยมาก อืม นี่น้ำจิ้มซีฟู้ดตาเด็กสมบูรณ์ค่ะ ไม่มีสปอนเซอร์ใดๆทั้งนั้น อืม ดี ไปต่อกันที่ main course ของเราวันนี้คือ กุ้งอบวุ้นเส้นตราอีซิโกนะคะ กล่องขนาดนี้สีขาว ได้กุ้งประมาณนี้ หิวแล้วจ้ะแม่ อืม อืม ลำบากตรงแกะกุ้งเนี่ยแหละจ้า CP พิจารณาแกะกุ้งให้หน่อยนะคะ หรือกุ้งอบวุ้นเส้นมันต้องกินทั้งเปลือกวะ ชะนีรสจัดจ้านสายยำแซ่บอย่างเราต้องทำอะไร นี่บอกเลยว่าไม่ได้โฆษณาให้เด็กสมบูรณ์นะ แต่มันมีติดบ้านพอดีราดลงไปเลย รสชาติเขาทำมาบอกเลยว่านัวแล้วแต่เราเพิ่มความจัดจ้านเข้าไปหน่อย อืม น้ำจิ้มซีฟู้ดกับกลิ่นพริกไทย ไปไปซื้อไปหามากิน อืม ไอไม่รู้ว่ามันอร่อยสำหรับคนอื่นหรือเปล่านะ แต่สำหรับเราอาจจะเป็นคนไทยที่อยู่ไกลบ้าน แล้วก็ไม่ได้กินอาหารที่รสแบบถึงๆจัดๆอย่างนี้บ่อยๆ อะไรมันก็เลยแซ่บไปหมดเลยค่ะ เออไปค่ะไป จิ้มทุกอย่างจิ้มเลยอร่อยทุกอย่าง เอออร่อยจริง มี appetizer มี main course แล้วเราก็ต้องมีเบอร์เกอร์นะคะ เบอร์เกอร์คือเบอร์เกอร์จ้ะ หมู super spicy แต่ไม่บอกว่าใส่ซอสอะไรถึงเผ็ด อุ่น สี่สิบห้า นาทีไป
คือเบอร์เกอร์หมูแห่ง CP และซอส spicy ลี้ลับของเขา หน้าตาดูดีอยู่นะ
ร้อน เผ็ด เผ็ดไม่มากแต่เผ็ด อันนี้ ให้คะแนนงั้นๆละกันครึ่งหนึ่งอ่ะอ่ะอ่ะถือว่าอ่ะเฉยๆอ่ะ ก็มันเฉยๆอ่ะ เราจะมาทำให้มันไม่เฉยกันดีกว่า ด้วยน้ำจิ้มแจ่วอีสานตาน้องพร พรจ้าพร วันนี้ขอสปอนเซอร์พรได้ไหม
น้องพร featuring กับเฮียหมูจะเป็นยังไง
อืม <laughs> น้องพรกับเฮียหมูต้องต้องเลิกคบกันอะไม่ได้วะเค็ม หมดจากของคาวเรามาต่อกันที่ของหวานเซเว่นก็ขายเครปเค้กด้วย เป็นเครปเค้กรสครีมนม with strawberry sauce นะคะชื่อยาวไป เรียกว่า ไม่ว้าวแต่ก็ แต่ก็ไม่แย่กับราคา ถ้าจะไม่ผิดมัน สี่สิบ บาทนิดๆอ่ะก็จะให้ไปเทียบกับพวก Lady M ที่แบบราคา สองร้อย ได้ยังไง เออนะ มันไม่ มันไม่ค่อยนม มันไม่ค่อยครีม ความครีมของแต่ละชั้นมันหายไปนิดหนึ่ง มาต่อกันที่เค้กโอวัลติน อิ่มจะอ้วกแล้วจ้า ต่อให้อร่อยแค่ไหนก็จะกินแค่คำเดียว
หน้าตาน้องขอสัมผัส อ่า อ่า มี มีความ มีความแข็งแข็งหยุ่นหยุ่นนิดนึง เนื่องจากแช่ตู้เย็นมา ขอคำเล็กๆพอ
อืมอืมอืม อืมอืมทำไมมันโอวัลตินอย่างเงี้ยคิดถึงโอวัลตินอะ อืมอย่างสุดท้ายและ คิมหันกระท้อนพริกเกลือ ไม่มี reaction ตกใจใดๆทั้งนั้นเพราะว่ารู้อยู่แล้วว่าอร่อยมาก สีกระท้อนมากจ้า อืม มันละมุนมันฟูมันฟ่องเหมือนกินกระท้อนอะเหมือนกินกระท้อนแล้วมันมีความฟูอะอืม
ไปนะคะก็เจอพริกเกลือเค็มๆหวานๆมันหวานๆนิดนึง ดี
เปรี้ยวเปรี้ยว เผ็ดฟันเข้าใจไหมว่ามันเผ็ดฟันอะ กล้องอยู่ไหนเนี่ยต้องมองตรงไหนเนี่ยแท่งละกี่แคล หนึ่งแท่งร้อยกิโลแคลอรี่อืมจิ๊บจิ๊บ อืม มีวิตามิน A วิตามิน บี สอง วิตามิน บี หนึ่ง และแคลเซียม เสริมสร้างกระดูกและฟัน ขอจบคลิปที่ไอติมเนี่ยแหละจ้า อืม พริกเกลือยืดมาก ลาไปก่อนบาย